นะครับ เดี๋ยวคุณเดชาพอเสร็จจากนี้ปั๊บผมจะให้หันหลังกลับแล้วมาตั้งแถวตรงนี้คุณถ่ายรูปตรงนี้เลยนะตอนที่พูด ครับวันนี้เนื่องจากว่า หรือ Big Cleaning Day ครั้งที่ 1 ประจำปี 2550 นะครับตรงกับวันที่ 11 เมษายน 2550 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกำหนดให้จัดทำความสะอาดครั้งยิ่งใหญ่ปีละ 2 ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของปี 50 นะครับ พิธีการตามรูปแบบนะครับขอเรียนเชิญผู้จัดการการไฟฟ้าจังหวัดพังงาทำพิธีเปิดพร้อมให้โอวาทแก่พนักงานทุกคนครับเชิญครับ
เอาครับก็ขอขอบคุณนะครับทาง คณะที่จัดการ เรื่องที่เรามาทำกิจกรรมนะครับใน วันที่เราเรียกว่า Big Cleaning Day หรือว่าวันทำความสะอาดครั้งใหญ่นะครับ ก่อนอื่นก็ขอ เรียนท่านผู้ช่วยนะครับแล้วก็ท่านหัวหน้าแผนก เพื่อนพนักงานตลอดจนถึงลูกจ้างทุกๆท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือ ซึ่งมันเป็นกิจกรรมนโยบายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ การทำกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็ตามที่ทางผู้ช่วยนะครับได้ เกริ่นนำหรือกล่าวนำแล้วว่ามันเป็นนโยบายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของ5 ส ซึ่งเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่า5 สมันจะมีสตัวที่1ก็คือสสาง สสางนี่ครับทุกคนคงจะเข้าใจคำว่าสสางคือสิ่งที่มันสกปรกอยู่สิ่งที่มันรกรุงรังเราก็มาสะสาง นะครับเมื่อมีการสะสางแล้ว ตัวที่2มันจะตามมาคือความสะดวกคือจัดเก็บเข้าที่เข้าทาง อยู่ในล็อกของมันอยู่ในชั้นของมันอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ ก็จะเกิดความสะดวก พอเกิดความสะดวกมันจะมีสตัวที่3ตามเข้ามาก็คือ สะอาดนะครับสคือสะอาดเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยความสะอาดจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นความสะอาดเกิดขึ้นทุกคนก็จะเกิดความ ปิติยินดีหรือเกิดความเข้าใจของพื้นที่หรือสิ่งแวดล้อมทำให้การทำงานนะครับ มีประสิทธิภาพ มีความเข้าใจมีสิ่งที่อยากจะทำงานนะครับแล้วเข้าไปสู่สตัวที่4คือสุขลักษณะสุขลักษณะคือสิ่งที่เราทำเป็นประจำ นะครับทำเป็นประจำทำให้เป็นลักษณะของสิ่งที่ ดีสิ่งที่ควรสิ่งที่เกิดกับความสะดวก สะอาดนะครับ แล้วสู่สอตัวที่ 5 คือหน่วยงานสื่อสาร ซึ่งอาศัยผ่านสายบนเสาไฟฟ้านะครับ ก็เป็นลักษณะของ 5 เสาเหมือนกัน ก็คือสร้างภูมิทัศน์ของเมือง ให้มี
5 ส ตัวอาคาร1แล้วก็อาคาร3แล้วก็อาคาร2นะครับแต่ละแผนกเป็นคนรับผิดชอบตรงนั้นไปเองนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเช้านี้นะครับในช่วงเช้า ชุดทีมงานที่ได้มอบหมายภารกิจกันแล้วขอให้ไปปฏิบัติตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็เชิญมารับประทานอาหารเที่ยงด้วยกันนะครับเวลาประมาณ 12:00 นนะครับขอเชิญที่การไฟฟ้าจังหวัดพังงาเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นช่วงบ่ายประมาณบ่ายโมงนะครับจะทำพิธีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับโดยเชิญอดีตนะครับอดีต พนักงานของการไฟฟ้าซึ่งปลดเกษียณและ early ไปแล้ว นะครับ แล้วคุณอนุญาตไหมครับ
ได้ตรงอื่นบ้างไอ้จุ๊กได้แต่พอเรา
เฮ้ยมันถ่ายตอนกินทำไมวะ
เดี๋ยวลืมก็ไปตู้ ไม่ก็บอกว่าแม่อ้วนอ่ะ
มันรู้เกี้ยวมันพอกเรารู้เกี้ยวมันพอก
มืดมืด
ยิ้มก่อนยิ้มก่อนเล่น
มืดมืดมืด
ได้นะจังหวะยัน
เดี๋ยวไปได้เลยฮะ
เลิกกันวันนี้เลิก
ไป
นั่นแหละ
จานเลยจานมา
เนี่ย
ไอ้ได้หลายจุ๊บเอามาแต่ได้แล้วอ่ะ ทำไมอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ฟิล์ม ถือว่าไม่เปลืองฟิล์มใช่ไหม
มันอย่ามาใต้ตอนกินไม่ได้ ไม่น่าคนไม่หันกินเลยอะค่ะวะ
อีแกนหนองเวอร์ร้อยเวอร์
พ่อมอบจานก่อนเลยจุ๊บ
ร้อยเวอร์เนาะ
ได้เอาลูกต้องยกก่อนได้นะ โยกกันแต่ช่วย
ใครยังขาดใครไม่ได้ใครมา ปักมาให้แล้ว
ไม่นานเราเข้าปากกัน
ลูกไข่ล้นเหลือเฟือ
ลูกเต็มไหม
ตรงนี้
ยัง
ไข่ดีนะ
สั่งหน่อยเลย โอ้ขอบคุณครับ
ดมใครอ่ะไหนขอดูนะโอ้โบ
เราเอาไว้ก่อนตอนกัน
เนี่ยเปียเนี่ยมีเปียว
ไม่ให้ได้แล้ว
โต๊ะลงมาจากนู่นเลยไม่ใช่ไหม
ตั้งใจ
ใช่ให้โบไปแล้วลูกนึง
โดนหนังตาหนังป้ายกนั่นลูก
เอ้ยมันฝากไว้มันแหละมันจะมาเอาทันทีเนี่ย
เอาไปได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะมาใดนี่ เข้าห้อง โดนกูไปแล้วเข้าถังมากินเลย
ไก่ในแกงเขียวหวานอร่อยนะ
ขอบคุณค่ะ
พอลาดมาน้อย
พอได้แล้วจุกพอได้แล้วนะคะลูก
ไม่ต้องมาระเบียบมาก วันไหนก็บอกวันนี้เหนื่อยไม่อยากไปไม่ต้องไปวันนี้บอกง่วงอยากหลับหลับเลยวันนี้ไปทำงานไม่มีงานนั่งสบายสบาย เล่นกัน แต่ว่าวันนี้ไม่มีงาน หาบ้างให้บ้างบ้างอย่าเอาอย่า ไม่ได้พอสมควรแต่ให้พอสมควรคืออยู่กันได้แบบแฟร์ๆวินอะ ย้ายองค์กรเสียมาก วันนี้อยากไปวันนี้ง่วง ไปมันก็ไปนั่งหลับ ไม่ไปนั่ง
เอ๊ะไปใต้ตรงอื่นนะเวลากินก่อนเลย
ถ่ายออกมาให้น่ารักนะ
ก็จุ๊บ